สวัสดีครับ วันนี้ผมมาจากบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นหมอกควันกำจัดแมลง Speed Fog นะครับ เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องนวัตกรรมจากประเทศเยอรมันนะครับในการกำจัดแมลงนะครับ Speed Fog นำเข้าโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ เครื่องนี้นะครับ หลักๆแล้วนะครับจะขายในมาตรฐานครุภัณฑ์ของทางราชการครับ มีใบกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่มีตะแกรง 80% ป้องกันของตัวเครื่องนะครับ ก็ตัวเครื่องนะครับ เป็นระบบปั๊มมือสตาร์ทติดง่ายนะครับ สตาร์ทประมาณ 3-5 ทีก็ติดนะครับ แล้วก็การพ่นเนี่ยมีประสิทธิภาพดีมากในการกำจัดแมลงครับ แล้วก็ ผ่านมาตรฐานกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่สามารถใช้งานได้นานครับ ก็ถ้าดูแลรักษาดีๆ ก็สามารถใช้งานได้ 5-10 ปีเลยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยก็ สามารถใช้ในงานครุภัณฑ์ของทางราชการได้ครับ แล้วก็ ทางเอกชนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก บริษัทกำจัดแมลง เป็นพวกฟาร์มหมูฟาร์มไก่ก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ สามารถพ่นทั้งพ่นกำจัดแมลงกำจัดเชื้อโรคแมงสาบผึ้งกำจัดแมลงได้ทุกชนิดนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแท้งใส่ น้ำมันนะครับ ตรงนี้จะเป็นแท้งใส่น้ำยานะครับ แล้วก็ การดูแลรักษาเครื่องก็ง่าย ๆครับ ไม่มีอะไรยากซับซ้อนเลยครับ ก็ ตรงท่อก็จะมีให้ท่อสองแบบครับ จะเป็นท่อพ่นหมอกควันกับท่อพ่นละอองฝอยครับ ก็เสียบตรงนี้นะครับ พ่นหมอกควันก็จะเป็นท่อเรียบครับพ่นละอองฝอยก็จะเป็นท่อที่เป็นปล้องขึ้นมาครับ ครับผมวันนี้ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดได้นะครับสวัสดีครับ